เมื่อสูงคาไว้สาถึงพระราชสังฆาและปอมหยอดตะกัดสท้าเขาตั้งหมดตั้งเซง วันเหมือนในวันที่สามสามหกเดือนสองพันสอง เจ้ามีดังข่าวดีที่มาป่องเลี้ยงถึงเหนือปอมหยอดตะกัดสท้าเขาตั้งหมดตั้งเซงที่จำที่ไก่ ที่ในวัดวันของเขาคันในเตปงสอนปันดิการป้ายปิญญา มีอยู่สี่เมียวค่ะอันเขาคาเตปงสอนนั้นได้หนึ่งลีอังกฤษสองลีไทยสามลีมาน สี่คอมพิวเตอร์อันเป็นคอมพิวเตอร์นั่นได้อะไรมีอ่า Microsoft Word Excel เป็นมีกาแล้วก็อ่า PowerPoint ครับเดี๋ยวมีอยู่สี่นิ้วในก็ครับและเขาคาได้เปิดเห็นเปิดห้าลูกเห็นวันที่สามสี่หกเดือนสองพันสอง ต่อถึงวันที่หนึ่งเจ็ดเดือนสองพันสองครับ อ่าสังว่าเพอไหลปอมหยอดตะกัดสเก้าเขามีลูกหลานเจื้อนอำไรขึ้นเฮียนสังว่าค่อยปล่อยเฮียนลีกอังกฤษลีกมันลีกไต้ อ่าลีกไต้ลีกอังกฤษไหนเขาคาฮับ ไปฮับกันอยู่ค่ะ อันเป็นลีกอังกฤษลีกใต้ในได้ย้อนว่าเพราะว่าสั่งลีกอังกฤษเนาะมันก็ได้ไรป้าลีกใต้แล้วเขาก็ใส่จ้ำกันกาอ่ามันก็ตึงได้ไรป้าลีกใต้เพราะว่าหมอลีกใต้ได้ลีกอังกฤษเนี่ยแต่เห็นมันไรค่ะมันต้องหมอลีกใต้เอ๋เขาก็ต้องเอามินิมันเอ๋ลีกใต้เขาในป้องกันกาแกกามันก็จังจ๋าจังเฮียนมากค่ะ อ่าจำหนังอันเจ้าใครมาลานเอ๋พอมีออกตะกัดสะเท้าเขาในวันเหมือนในได้ก็ลองการเห็นป้ายปีญาลีกไล่มีสี่นิ้วนั่นแหละอ่าเจ้าย้อนขึ้นลือโคความมีหนักกันได้ค่ะ อ๋อในคอมพิวเตอร์เขาก็ได้ก็มีอยู่ฮาเว่ยครับมีฮาเว่ยนะครับคาเดทับไรดูเขียนแต่ฮาก็ไว้คุณหลาตอนดักคอมพิวเตอร์นั่นได้อ่าย้อนว่าชื่อในเดไลหนึ่งก็ไหลหนึ่งหวยจังนั้นก็อ่าอันเจ้าใครตึก อ่าเจ้าใครตึกส้นถึงพอแม่ตะกัดสตาเขาได้อันเขาพาไปเตรียมทนไปมีเตรียมทนได้ก็เปลี่ยนคอมพิวเตอร์อ่าสั่งว่าเผาพอแม่ตะกัดสตาเขาก็ไหลมีใจใครหลู่ใครต้านก็ว่าในจึงอ่าสี่ห้าก็โฮมกันอยู่กันโฮมกันอยู่ต้านก็ลีสองสามก็โฮมกันอยู่ต้านก็ลีก็เหลียวปองเป็นไรเกาอยู่ต้านก็ไรค่ะในนั้นเป็นการปิญญาดานาปรมีอ่าตาจัดการเมื่อนาเข้าคาอะไรอยู่ต้านไว้ลูกหลานเขามาคืนเฮียนไหนก็อ่ามันเป็น ปีญาหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งในเขาขาขึ้นไรจ้องกาอะไรสังว่าเนี่ยตะกัดสตาเขาก็ไหลมีใจใครอยู่ใครต้านไหนก็กับเสียมาอะไรดีหมายพงจ้าเขาค่ะไปใส่ไว้กันตั้งแต่นะครับ